มากินชาดีบัวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข่อยเอาชาดีบัวมา สู่พ่อแม่พี่น้องได้กินนำกันเนาะเพื่อรักษาสุขภาพ เพราะว่าข่อยกินมาปีปลาย จากที่ข่อยเป็นไขมัน ในเส้นเลือดในหัวใจ เดี๋ยวนี้ไขมันข่อยหายขาดได้เลยข่อยกินมาปีปลายหายขาดเลยพ่อแม่พี่น้องเขาบ่มีไขมันอีกข่อยดีใจ ข่อยทดสอบกับตัวข่อยเองข่อยกินเอง ข่อยหายข่อยเซา ข่อยเด้อมาบอกต่อสู่พ่อแม่พี่น้องให้ได้กินนำกันเนาะ นี่เป็นชาดีบัวของข่อยเด้อที่ว่าบดเรียบร้อย บ่แม่นเป็นเม็ดเนาะตัวเป็นเม็ดก็มีแต่ว่าตัวนี้ข่อย บดแล้วแล้วก็ผสมแนวอื่นใส่นำเพราะว่าให้เรากินง่ายให้ดื่มง่ายมันสิบ่ออกขมแห้ง คันถามว่าเรากินตัวเป็นเม็ดมันสิขมแห้งกลืนกลืนลำบากเขาก็เลยเอาแบบนี้มาสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะให้เป็นไขมันตั้งทรงเบาหวานกินได้เด้อหัวใจกินได้แสงตาบ่ดีกินได้ เพราะว่าข่อยทดสอบกับตัวข่อยเอง ข่อยจึงกล้ามาบอกจึงกล้ามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ นี่ก็ ทุกอย่าง ฝากให้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องให้เด้อฝากเบิดสุผู้สุคนเนาะถ้าไผอยากกิน เพื่อว่ารักษาสุขภาพ เพราะว่าเป็นเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรรักษาเฮา สิว่าดีโลดบาดเดียวเป็นไปบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่มียาตัวใดว่ากินแล้วดีโลดบ่มีมีแต่ว่าเฮากินแล้ว ดียาวนาน บ่มียาตัวใดดอกว่ากินแล้วให้เซาให้เซาขาดนาทีเดียวบ่มีจักอย่างมีแต่ว่ากินเบิ่ง อาศัยยาวนานแล้วเฮาหายขาดเลย ดีบ่พ่อแม่พี่น้อง ดีกว่าดีกว่าเฮากินแต่ว่ากินแล้วเซาโลด เป็นไปบ่ได้ตัวนั้นบ่มีดอกพ่อแม่พี่น้อง บ่มียาตัวใดดอกว่ากินแล้วเซาขาดบ่มีมีแต่ว่า กินแล้วให้เฮารักษาสุขภาพเฮาให้เฮาแข็งแรงจากที่ว่า อาการเฮาสิขึ้นมันก็บ่ขึ้นมันก็สิค่อยเบาบางลง ค่อยๆเบาบางลงค่อยๆไปค่อยๆไป แล้วเฮาก็คลำกินแหน่เนาะเฮารักษาสุขภาพเฮาเฮาก็สิค่อยหายขาดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินนี่พวกเป็นเบาหวานนี่ออกมาแล้วเห็นบ่ เขียวๆเริ่มเขียวๆได้ เป็นเบาหวานตั้งทรงไขมันกินได้บ่พิษ หัวใจกินได้ แสงตาบ่ดีกินได้แต่ว่าเฮาเจ็บตาแล้วน้ำตาเฮาไหลออกก็ดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ดีเนาะแตะกี้ข้อยเป็นหัวใจหัวใจข้อยสิเต้นแรงนี่นี่ ข้อย กินมานี่หัวใจข้อยดีหัวใจข้อยบ่เต้นแรงเพราะว่าข้อยเป็นไขมันสาเหตุที่เฮาหัวใจเต้นแรงก็ญ้อนเฮาเป็นไขมันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮาเป็นไขมันไขมันในเส้นเลือดไขมันในหัวใจ มันไปอุดตันได้พาให้เฮาหายใจฝืดให้หัวใจเฮาเต้นแรงก็ญ้อนสาเหตุตัวเป็นไขมันเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเฮาหาวเฮาอยากนอนเฮาเมื่อยเฮาเพลียเฮาเจ็บนี่เจ็บนี่เจ็บหัวนี่เฮาก็เพลียเฮาก็เมื่อย หายใจฝืดมือก็สั่น ต้นโตนี่ก็ปวด แอวนี่ก็เจ็บ นี่ก็ปวดเบิดเจ็บเบิด ก็ย้อนไขมัน อาการออกจากไขมันตั้งส่งแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีหยังดอก ออกจากไขมัน ออกจากตั้งส่งนั่นแหละ อาการของมัน ให้พ่อแม่พี่น้องลองเปิดใจเบิ่งเด้อ เปิดใจมากินเบิ่งชาดีบัวของข่อยเนาะ ข่อยกินแล้วข่อยเห็นผลเอง ข่อยก็เลยกล้าการันตีมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ ข่อยบ่ได้ให้ไผกิน ข่อยกินเองกับข่อยเอง ข่อยกินปีปลายเห็นผลแล้ว ข่อยก็จึงได้เอาออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้กินนำกัน คันถ้าว่าข่อยบ่ได้เห็นผล ข่อยสิบ่เอาออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น เพราะว่าข่อยย้านพ่อแม่พี่น้องสิบ่เชื่อข่อย อันนี้ข่อยกินกับข่อยเอง เห็นผลกับข่อยเอง แล้วข่อยก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้กินนำกัน เพื่อรักษาสุขภาพ กินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ คันเป็นเม็ดมันสินานละลายเนาะ อันนี้เฮาบดแล้วละลายง่ายกินง่าย แล้วมันก็เริ่มออกแล้วเขียวๆเห็นบ่ ออกเขียวๆเดี๋ยวนี้กินนำกันเด้อ เพื่อรักษาสุขภาพเนาะ เซาแท้ ไผที่เป็นหัวใจก็เซาแท้เด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ต้องว่าใช้เวลายาวนาน ให้เซาโลดเป็นไปบ่ได้ ต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป บ่มีตัวใดสิว่าหายขาด บ่มียาตัวใดสิว่ากินแล้วเซาโลด บ่มี บ่มียาวิเศษแบบนั้น มีแต่ว่ากินแล้วค่อยเป็นค่อยไป ค่อยหายขาดไปเทื่อน้อยเทื่อน้อยเทื่อน้อย แล้วเฮาก็ควบคุมอาหาร บ่กินสาซ่าอย่างยาย กับเสริมกับสมุนไพรเติมใส่กัน